โอ้เลาะหนีมาอีกครับ เลือกตัดเข้าในมาฟิลิปเป้เลงแล้วยัดขวางมาอัครวินแต่งนิ่งนิ่งแล้วยิงจบเลยครับฝังไปซะเลยครับ 2-0 ครับเชียงราย
ผมว่าไม่มีใครในทีมคาดคิดไว้เลยครับ เพราะว่าตอนเปิดฤดูกาลเราสี่นัดแรกเราทำงานได้ดีครับทำหน้าที่ได้ดีมากๆครับ อยู่หัวตารางครับผม แข่งมาเรื่อยๆก็เป็นไปตามที่เห็นครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะตกครับ น่าผิดหวังครับ ก็ผิดหวังครับ ทุกคนผิดหวังครับผม
เหลี่ยมยิงเหลี่ยมเปิดได้หมดครับ
สภาพทีมของปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นทีมคุมกำลังที่ดีครับผมแต่อาจจะด้วยนักเตะบาดเจ็บเองก็ดีหรืออะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ทีมตกชั้นครับผม
ด้วยคุณภาพผู้เล่นหรือว่าด้วยระบบการบริหารจัดการทีมในปีที่แล้วเนี่ยจริงๆ ผมก็ยังมองว่าไม่เหมาะที่จะอยู่ในไทยลีก 2 แต่อาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุของฟุตบอลที่เกิดขึ้นได้กับทุกสโมสรที่อยู่ในการแข่งขันฟุตบอลในระดับสูงนะครับ
แล้วก็นั่นแหละครับจบเกมไปเลยครับ สมุทรปราการ เป็น ทีมสุดท้ายที่ตกชั้นนะครับในฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ
ก็ถือเป็น ความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็อยู่กับวงการฟุตบอลเด็กมานานพอตอนนี้ก็มีโอกาสได้มารับ ตำแหน่งผู้จัดการทีมในไทยลีก 2 ก็เลยคิดว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่อยากจะ ดูแลทีมประสานงานกับทางผู้บริหารแล้วก็สตาฟโค้ชนักฟุตบอลเพื่อจะไปในเป้าหมายเดียวกันที่จะกลับไปในไทยลีก 1 ให้ได้ครับผมพอลงมาอยู่ในไทยลีก 2 แล้วเนี่ยแน่นอนว่าผู้เล่นที่มีคุณภาพหลายๆคนทางสโมสรก็จำเป็นต้องพองถ่ายออกเพื่อจะให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถต่อยอดไปในลีกสูงสุดได้ส่วนผู้เล่นที่เหลืออยู่ ก็เป็นคุณภาพที่เราคิดว่ายังอยู่แล้วก็สามารถที่จะ เป็นกำลังหลัก ผสมผสานกับนักเตะดาวรุ่งที่ขึ้นมาบวกกับนักเตะต่างชาติ ที่เข้ามาใหม่คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะกลับไปในไทยลีก 1 ได้ในปีนี้ครับผม ที่เลือก โค้ชโบจักรพันธ์ ปั่นปีเนี่ยด้วยศักยภาพหรือด้วยความรู้ความสามารถด้านเป็นโค้ชเนี่ยไม่มีข้อสงสัยอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ทางพี่โบเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสในการที่จะทำทีมแบบ มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ช่วย พี่โบลงมาเป็น เฮดโค้ชละคราวนี้นะครับสามารถที่จะ ผสมผสานทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ผู้เล่นต่างชาติให้มี ศักยภาพทีมออกมาให้ได้ดีที่สุดคิดว่า โค้ชโบน่าจะตอบโจทย์ในการที่จะทำภารกิจขึ้นชั้นของสมุทรปราการซิตี้ในปีนี้ได้ครับ
ปีนี้นะครับก็คือเป็นการผลัดเปลี่ยนครับผมเป็นผู้เล่น หน้าใหม่เกือบทั้งหมดครับผมมี แค่ ประตูครับผมกับเจ้าไม้ที่เป็นกัปตันทีมครับผมที่จะอยู่ช่วยน้องๆครับผมภายในทีมครับผม อันนี้ก็เป็นงาน ที่ยากและคือความไม่คุ้นเคยกับลีกดิวิชั่น 2 แต่ละทีม มีความเขี้ยวในเกมในบ้านแต่ละทีม ในบ้านมีความแข็งแกร่งแทบทุกทีมสไตล์ของเราจะเป็นการเล่นเกมรุกอยู่แล้วเพราะว่าเราจะใช้อาศัยผู้เล่นที่มีความสดในการที่จะเล่นเกมรุกพร้อมด้วยระบบทีมที่สอดคล้องกับน้องๆครับผม
เป็นความรับผิดชอบที่สูงนะครับพี่เราต้อง เชื่อมต่อแต่ละคนเราต้องปรับจูนเข้าหา แต่ละคนแล้วก็ ความคิดก็ต้องไปอีกระดับหนึ่ง ทำตัวให้เป็นแบบอย่างอะไรประมาณนี้ครับก็ กดดันนิดนึง <laughs> แต่ก็เป็นความท้าทายใหม่ครับก็โอเคครับ
ก็อยู่ที่แฟนๆครับผมที่จะมาร่วมให้กำลังใจกับน้องๆให้เหมือนกับเป็นผู้เล่นคนที่12ที่จะช่วยกระตุ้นผลักดันให้น้องๆมีความฮึกเหิมมีความกระหายในชัยชนะในส่วนหนึ่ง
แฟนบอลน่าจะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแฟนบอลที่นี่แบบ อบอุ่นครับรู้สึกดีบอลแพ้ ไม่เคยด่าให้แต่กำลังใจครับ
ผมยังเชื่อว่าแฟนบอลเนี่ยอาจจะรู้สึกเสียใจบ้างที่ทีมตกชั้นแต่สุดท้าย มันคือทีมของสมุทรปราการซิตี้ที่แฟนบอลก็ยังเป็นกลุ่มเดิมนะครับแฟนบอลก็ยังเป็นกลุ่มเดิมซึ่ง อย่างที่บอกฟุตบอลเนี่ยอยู่ตรงไหนถ้าเล่นมัน แฟนบอลก็เชียร์สนุก แล้วก็คอยจะ support ให้กับสโมสรตลอดอยู่แล้วครับ